มีแต่หญ้าอ้อยต้อย มา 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 ได้พ่อก่อนบ่ เขามีแต่หญ้า เกี่ยวอยู่บ่ข้าว เกี่ยวหญ้า มาพี่น้อง เกี่ยวข้าวเตี้ย แต่ก้มคือจั่งดำนานี่ล่ะ หญ้าหลายโพดหลายเหลือ แต่ก้มเอาคือจั่งดำนานี่ล่ะ แต่เพิ่นเกี่ยวมีหญ้า กำลังสิเที่ยง จักหน่อยกะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวสิพาไปใส่ดางพี่น้อง ใส่ดางใส่มองอยู่ในสาธิดาพรนี่แหละจักหน่อย
เวทีตอนผู้บ่าวสมัยบ้านเฮา นั่งหยอบนั่งทางซะก่อนนะผู้บ่าวเด้อ ประมาณตี 3 ครึ่ง คนสิปล่อยให้ก่อนอยู่ดอก เอาบุญเอาเพิ่นบอกว่าเฮาเกิดมาเป็นคนแล้ว ให้ปลูกฝังคุณงามความดีไว้หลายๆ ค่ะ ถ้ายามเฮาตายก็สิได้เป็นผล เอาตอนเฮายังเป็นคนก็สิมีผลบุญตอบสนองภายหน้า
ใกล้จะเที่ยงแล้ว เก็บผักกะแยงไปกินกับตำบักหุ่งค่ะ มีแต่ต้นดอกอันนี้เต็มอยู่ งามๆ พี่น้องนี่ ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกขี้กาก หาผักกะแยงค่ะพี่น้อง ผักกะแยง ผักกะแยง เก็บผักกะแยงไปกินกับตำบักหุ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ของอีสานบ้านนาเฮาค่ะนี่ หอม บ้านะธิดาพรเด้อ เจ้าก็นั่งปานเดือนหงายเนาะ เอาบรรยากาศบ้านเฮามันดีตัวพี่น้องจังซี่ บรรยากาศดีค่ะจังซี่ล่ะ สุดยอดเลยแหละ
เวทีตอนผู้บ่าวสำหน่อยบ้านเฮา นั่งหยอบนั่งทางซะก่อนนะผู้บ่าวเด้อ ประมาณตี 3 ครึ่ง คนสิปล่อยให้ก่อนอยู่ดอก
ป้านี่เบิดแล้ว ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
เอาบุญเอาเพิ่นบอกว่า
ป้ามีกินตำบักหุ่งนำกันเด้อ ตำบักหุ่งกับผักกะแยงค่ะ
ให้ปลูกฝังคุณงาม